ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซีรีส์ LINE Developer Secret Tips นะครับ ผมจิรวัตร กนันวิทยาการครับ วันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับในการที่จะพัฒนา LINE Chatbot ด้วย Cloud Function for Firebase ใน Local กันครับนะครับ พูดถึงณวันนี้นะฮะ การพัฒนา LINE Chatbot เนี่ยหลายๆคนก็เลือกที่จะใช้ Cloud Function for Firebase นะครับในการพัฒนา เพราะว่ามันง่ายสะดวกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยนะครับ แต่ว่า Pain Point หลักๆนะครับในการพัฒนา LINE Chatbot ด้วย Cloud Function เนี่ยจะมีอยู่ สอง ข้อที่พบกันนะครับนักพัฒนามักจะเจอกันข้อแรกนะครับก็คือการ deploy นะครับการ deploy เวลาที่เราจะทดสอบนะครับฟังก์ชันที่เราได้เขียนไปเนี่ยเราจะต้อง deploy นะครับการ deploy หนึ่งรอบเนี่ยจะต้องใช้เวลาประมาณ หนึ่ง นาทีนะครับกว่าที่เราจะได้ดูว่าโค้ดที่เราเขียนไปเมื่อเมื่อกี้นะฮะสักครู่เนี่ย deploy แล้วมันใช้ได้ไม่ได้เนี่ยโอ้โหรอบละ หนึ่ง นาที ถือว่านานนะครับเรื่องที่ สอง ก็คือว่าการที่จะใช้งานตัว เอ พี ไอ ที่อยู่นอก Google Domain นะครับตัว Cloud Function เนี่ยคุณจำเป็นจะต้องนะครับอัปเกรดแผนเป็น Pay as you go หรือว่าใน Firebase เขาจะชื่อว่า Blaze Plan นะครับเพื่อที่จะใช้งานนะครับเพราะว่าในกรณีที่คุณจะพัฒนาแชทบอทนั่นคือคุณต้องยิง เอ พี ไอ ที่เป็น Messaging เอ พี ไอ ของ LINE นั่นเองนะครับแต่ว่าเคล็ดลับที่ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังวันนี้นะครับมาบอกทุกคนวันนี้นะฮะมันจะเป็นเคล็ดลับที่คุณไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแผนใดๆใน Cloud Function เลย คุณใช้ฟรีแผนตั้งแต่เริ่มได้เลย แล้วก็พัฒนาแชทบอทเนี่ยได้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับถ้าคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเอาละฮะมาที่หน้าจอของผมกันเลยนะครับตอนนี้ผมมี source code นะครับที่เตรียมไว้แล้วนะฮะง่ายๆในการที่จะ reply นะครับเวลาที่เราเอา webhook ไปเชื่อมต่อกับแชทบอทเนี่ยพิมพ์อะไรไปแล้วก็ให้ตัวแชทบอทเนี่ย reply กลับเข้ามาที่ห้องแชทนะครับโค้ดผมเป็นง่ายๆอย่างนี้ ฟังก์ชันที่ผมมีมันชื่อว่า LINE Bot Reply นะครับหน้าที่ก็คือว่ารับ webhook นะครับมาจาก LINE นะครับแล้วก็พ่นนะฮะ payload ที่ได้มาจาก webhook เนี่ยออกไปตรงๆเลยนะครับแต่ถ้าหากว่าเอาไปเปิดนะฮะตอน return เนี่ยเอาไปเปิดในเบราว์เซอร์เนี่ยมันก็จะบอกเหมือนกันว่า method ที่เข้ามาเนี่ยเป็นประเภทไหนนะครับเอาละฮะปกติที่จะต้องเสียเวลาไป หนึ่ง นาทีในการ deploy แต่ละครั้งนะครับผมจะข้ามขั้นตอนนั้นแล้วก็มาโชว์เทคนิคพิเศษนะครับคุณจะต้องเปิด terminal ของคุณขึ้นมาก่อนนะฮะอันดับแรกนะครับผมได้เตรียมไว้แล้วนะฮะให้คุณ shell เข้าไปที่นะฮะฟังโฟลเดอร์นะครับที่คุณมีตัว Cloud Function นี้อยู่นะครับแล้วก็ shell ไปที่ฟังโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า function นะครับเข้าไปปุ๊บนะฮะก่อนที่เราจะเริ่ม start ทำให้มัน run local ได้เนี่ยนะครับเราจะต้องมั่นใจก่อนว่า dependency ต่างๆ ที่เราเลือกมาใช้เนี่ยมันถูก install อยู่ใน local เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับให้มั่นใจก็ให้ใช้คำสั่ง n npm นะครับ แล้วก็ install นะครับลงไปนะฮะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ให้มันแน่ใจว่า dependency ทุกตัวพร้อมใช้งานอยู่ใน local ของเราละ แป๊บเดียวเองจริงๆนะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยของผมนะฮะ ถัดไปเราจะเรียกใช้สิ่งที่เรียกว่า Firebase Emulator Suite นะครับ ด้วยคำสั่งที่ชื่อว่า Firebase นะครับ Emulator นะครับ แล้วก็ start แค่นี้เลยนะครับ สั้นๆ แค่นี้เลย เพื่อ start มันขึ้นมา กด enter นะฮะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ให้มัน start มาแล้วนะฮะ เมื่อมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีกรอบสี่เหลี่ยมที่บอกว่า view in emulator U I นะครับ ให้ copy U R L นั้นไปเลยนะครับ จะเป็น localhost นะฮะภายใน แล้วก็มีพอร์ต สี่พัน นะครับ slash function ก็ copy ไปแล้วก็ไปวางในเบราว์เซอร์เปิดเลยนะฮะ อ่า เรียบร้อยนะฮะ คุณจะเห็นเลยว่ามันจะมี log โผล่ขึ้นมาแล้วจากการที่คุณไป start นะครับ เมื่อสักครู่นะฮะ จะเห็นว่ามีฟังก์ชันนะครับที่เป็น local นะฮะ จะเห็นว่า U R L มันจะเป็น local host นะฮะ แล้วก็ semicolon port ห้าพันหนึ่ง นะครับ แล้วก็จะสังเกตชื่อฟังก์ชันของตัวเองนะครับ LINE bot reply อยู่ด้านหลังอยู่แล้ว ให้ลอง copy มาเลยนะฮะ แล้วมาเปิดดูนะฮะ เมื่อผมเปิดปุ๊บนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ เราได้มาแล้ว นั่นก็คือคำว่า get นะฮะ เพราะว่า source code ที่ได้อธิบายทุกคนไปในตอนต้นเนี่ย พอมี webhook เข้ามานะครับ มันจะทำอะไรก็ไม่รู้ละที่จะสวนกลับเข้าไปใน LINE นะครับ แต่ว่าที่แน่ ๆ คือถ้าไม่ใช่โพสต์นะฮะ ถ้าไม่ใช่โพสต์นะฮะ มันก็จะพ่นมาเลยว่าพอร์ตที่ไม่ใช่พอร์ตผู้ผิด method ที่คุณ request เนี่ยมันเป็นอะไรนะครับ อ่ะลำดับถัดมานะครับ หลังจากที่เราสามารถจะรันมันใน local เนี่ยสำเร็จแล้วนะครับ เราก็จะต้องพามันเปิดเรียกได้ว่าต้องสร้างอุโมงค์นะครับ ให้คนภายนอกเนี่ยสามารถที่จะ request เข้ามาใน local เราได้นะครับ ที่สำคัญนะครับในการพัฒนา LINE Chatbot คือ webhook สุดท้ายที่เราจะได้เนี่ยมันจะต้องรองรับตัว เอช ที ที พี เอส นะครับเป็นพอร์ต เอส เอส แอล นะครับปลอดภัยนะครับ เราก็จะเลือกใช้ tool ที่เป็นอุโมงค์มหัศจรรย์ที่ชื่อว่า ngrok นะครับหลังบางคนอาจจะอ่าน ngrok นะครับ อ่านยังไงก็ได้นะฮะ ngrok หรือ ngrok นะฮะ ngrok dot com นะฮะเข้าไปได้เลยที่นี่นะครับ จากนั้นก็ให้คลิกแท็บที่ชื่อว่าดาวน์โหลดนะครับ จะบอก step สี่ขั้นตอนง่ายๆ ในการที่จะ set up มันขึ้นมานะครับหนึ่งดาวน์โหลดไฟล์ไปก่อนเลยนะครับสองนะครับก็ให้แตก zip มานะครับสามนะฮะ step นี้แนะนำเลยนะฮะสำหรับใครที่ต้องการจะ test ยาวๆนะครับให้ไปขอนะครับเขาเรียกว่า auth token มาจากเว็บนะฮะ ngrok dot com ด้วยนะครับแล้วก็มาใช้คำสั่ง ngrok นะฮะแล้วก็เว้นวรรค auth token เว้นวรรคค่าที่เราได้ token ที่เราได้นะครับ วิธีนี้จะทำให้เราสามารถที่จะเชื่อมต่อนะครับอุโมงค์เนี่ยได้แบบยาวๆ ไม่ตัดไม่หลุดนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับเวลาที่เราจะ run นะครับตัว ngrok เพื่อสร้างนะครับ U R L ที่เป็น tunnel ให้กับเราเนี่ยก็คือใช้คำสั่ง ngrok นะครับแล้วก็ H T T P ตามด้วยชื่อพอร์ตนะครับ ตัว ngrok เนี่ยพิเศษมากนะครับ นอกจากจะรองรับบน Windows และมี Mac ด้วยนะครับ ลองไปโหลดเล่นกันดูได้นะครับอ่ะถึงเวลาที่เราจะมาลองแล้วนะครับ ผมก็จะเปิดตัว Terminal หรือ Command Line ขึ้นมานะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ แยกออกมาจากตัวที่แล้วเลยนะครับ ผมจะเปิด New Window ขึ้นมา อ่ะ มาแล้วนะครับ ขยายใหญ่นิดนึงนะฮะ ทุกคนก็สามารถที่จะดาวน์โหลดมาแล้วก็มาเก็บไว้ แต่ผมเนี่ยดาวน์โหลดไว้ล่วงหน้าแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็จะ shell ไปที่ที่ที่ผมดาวน์โหลดนั่นคือ Desktop นะฮะ เอาละฮะ ผมเห็นแล้วว่าผมมีไฟล์ ngrok นะฮะ สีแดงๆนะฮะ อยู่นะฮะ ผมจะ start เลยนะครับ ngrok นะฮะ แล้วก็สั่ง http นะครับ port นะฮะ อ่า port อย่าลืมนะครับว่า Cloud Function นะครับ port default ที่เรารันอยู่ตอนนี้เนี่ยมันคือ ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง ห้าพันหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเราก็จะต้องระบุพอร์ตให้ตรงกันนะครับ ผมระบุ ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง ลงไป enter นะครับ แล้วก็รอให้ทาง ngrok นะครับ provision แป๊บหนึ่งโอ้แป๊บเดียวจริงๆนะฮะ ได้มาละ ได้มาทั้ง ยู อาร์ แอล ที่มี เอช ที ที พี แล้วก็ เอช ที ที พี เอส นะครับ ทั้งคู่ แต่เราจำเป็นต้องใช้ เอช ที ที พี เอส นะครับ เพราะว่าตัว Chatbot นะครับ ตัว LINE Dev Console ที่เราจะไปผูกเนี่ย มันรับเฉพาะ เอช ที ที พี เอส นะครับ อ่ะ ถัดไปนะครับ ให้ทุกคนไปที่ LINE Developer Console นะครับ พิมพ์ไปที่ developers dot line dot biz นะครับ ใครที่มีแชทบอทอยู่แล้วก็คุ้นเคยกับที่นี่อยู่แล้วนะฮะ sign in เข้าไปเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เข้าไปที่ตัว provider ของเรานะครับ เข้าไปที่ provider ของเรานะฮะ ผมได้สร้างตัวแชทบอทไว้พร้อมแล้วนะฮะ อันนี้สำหรับคนที่ไม่ใช่มือใหม่ซะทีเดียวนะ คนที่มีแชทบอทแล้วก็รู้สึกว่า pain กับการที่จะต้อง deploy Cloud Function นานๆนะฮะ อ่ะ ผมเข้าไปที่แชทบอทของผมนะฮะ แล้วก็ไปที่แท็บที่ชื่อ Messaging เอ พี ไอ นะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ จนถึงจุดที่เขียนว่า Webhook ยู อาร์ แอล ตรงนี้แหละฮะ ให้เราเอา ยู อาร์ แอล ที่เราได้นะฮะ จาก ngrok เมื่อสักครู่ เอ๊ะ อีกนิดนึงนะครับ เราจะวางตรงๆนี้ไม่ได้นะฮะ เราจะต้องไปเอา path มาด้วยนะฮะ ลืมบอกไปนิดนึงนะฮะ ดูวิธีนะฮะ path ที่ได้หลังจากพอร์ต ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ย ให้เรา copy มาด้วยครับ โอเค นะฮะ วางมันลงไปนะฮะ หรืออยากจะให้มั่นใจก่อนที่เราจะไปทดสอบจริงนะฮะ เราสามารถไปเปิดเบราว์เซอร์ได้ เราควรจะต้องเห็น method ที่ request เข้ามานะฮะ ให้เหมือนเหมือนกับตอนที่อยู่ใน local get เหมือนกัน โอเค มีความหวังละ กดอัปเดตได้เลยนะฮะ ปั้งเข้าไปนะฮะ และเมื่อคุณกดอัปเดต ยู อาร์ แอล ใหม่เรียบร้อยแล้ว เราก็ถึงเวลาที่จะไปทดสอบจริงกันนะฮะ ว่าโค้ดที่เราเขียนนะครับ สิ่งที่เรารันใน local นะฮะ และอุโมงค์มหัศจรรย์ ngrok เนี่ยจะทำงานสมบูรณ์หรือไม่นะครับ อ่ะ ทดสอบกันก่อนนะฮะ ผมจะเริ่มจากการพิมพ์คำว่า hello นะฮะ เข้าไป นะฮะ เอาละฮะ มาแล้วนะแชทบอทตอบมาแล้วนะฮะ เพื่อพิสูจน์ว่านี่คือแชทบอทตัวจริงที่เชื่อมจากอุโมงค์มหัศจรรย์นะครับ ขวามือเนี่ยคือโค้ดของผมที่เล่าไปเมื่อตอนแรกนะฮะ จะสังเกตว่าตอนนี้มัน print payload มาหมดนะครับ ผมเปลี่ยนใหม่ครับ คราวนี้ผมตั้งใจว่าจะให้ตัวแชทบอทของผมเนี่ย เวลามีข้อความเข้ามานะครับ ให้มัน reply ข้อความนั้นออกไปเลยนะฮะ เอางั้นเลยดีกว่าง่ายๆนะครับ ผมจะใช้ event จุด message นะครับ แล้วก็จุด text นะฮะ อย่าลืมเซฟด้วยนะครับ เซฟเสร็จเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราก็กลับมาที่ซ้ายมือนะครับ เป็นหน้าจอแชทกับ Official Account ตัวนี้หรือแชทบอทตัวนี้นะครับ ผมก็จะพิมพ์ครับว่า hey เข้าไปนะครับ ตอนนี้ enter เลยนะฮะ ถ้าถูกต้องนะครับ เป็นดังตั้งใจนี่นะฮะ มันตอบกลับมาแล้วว่า hey นะฮะ ทันทีนะฮะ ถ้ากลัวพลาด กลัวไม่เชื่อนะฮะ hi อีกสักคำเป็นไรไปนะฮะ ลองอีกสักคำ นั่นตอบกลับมาด้วยว่า hi นั่นแปลว่า ณ ตอนนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะ test ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ใน local ได้นะครับ กับ Cloud Function คุณสามารถที่จะยิง Messaging เอ พี ไอ ของ LINE นะครับ เพื่อไปเชื่อมต่อกับแชทบอทนะครับทำงานได้อย่างสมบูรณ์ก่อนที่คุณจะเอาขึ้น Production คุณจะไม่เสียเวลาในการทำงาน เรียกได้ว่าคุณได้เวลากลับคืนมาเนี่ยผมว่ามหาศาลเลยทีเดียวนะครับ และนี่ก็คือ Tips ใน LINE Developer Secret Tips ตอนนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามตอนต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ